กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่เรียนรู้ปฏิทินจีนเลขนำโชคในวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 กับซินแสอูอู่ทองอู่น้ำนะครับนะ มาดูรายการนี้เราก็ปรารถนาที่จะให้ท่านได้รับ ความรู้นะที่ว่า ปฏิทินอื่นไม่มีช่องรายการอื่นๆไม่มีให้กับท่านได้แต่ช่องนี้ตัวของซินแสอูในฐานะเป็นนักพยากรณ์ก็จะนำเคล็ดลับความรู้ต่างๆมาบอกให้กับท่านทราบนะเคล็ดลับต่างๆเหล่านี้ก็ได้อยู่ในปฏิทินเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ชื่อว่าปฏิทินเทียนลิ่งเขียนนะแล้วก็ประพันธ์เรียบเรียงทั้งหมดทั้ง ทุกๆตัวอักษรเลยเป็นการเขียนบรรยายของตัวของซินแสอูนะครับนะก็ทั้งหมดนะเล่มนี้ก็ทั้งปีนะครับนะใน1ปีนะครับนะเล่มนี้ราคาเพียงแค่250 บาทนะครับนะราคาเล่มละ250 บาทก็อัดแน่นด้วยความรู้นะเป็นเล่มหนาๆใหญ่ๆนะครับนะเล่มหนาๆใหญ่ๆ250 บาทจะส่งให้ท่านฟรีนะ จะส่งให้ถึงที่บ้านของท่านฟรีเลยนะครับนะที่เห็นอยู่กองเนี้ยก็ใช่เลยนะครับนะกองเนี้ยใช่เลยนะครับนะทีนี้เรามาเวลาเป็นของมีค่าเราจะเจาะลึกพาท่านเข้ามาดูว่าหน้าตาของ วันปฏิทินของวันพฤหัสบดีที่30เป็นอย่างไรบ้างนะครับนะมาให้ท่านชมอย่าง จุใจนะครับนะเห็นแบบชัดเจนนะครับนะ เลื่อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะมาดูกันเลย ที่เขียนอยู่นะมกราคม 2568 อันนี้เรียกว่าฝั่งเสือขาวนะครับนะคือเรื่องฮวงจุ้ยนะครับนะของจีนนะมีฝั่งเสือขาวด้วยมีฝั่งมังกรเขียวด้วยฝั่งมังกรเขียวก็อยู่ฝั่งภาษาอังกฤษ January 2025 นั่นคือฝั่งมังกรเขียวนะทีนี้มาดูฝั่งเสือขาวก่อนมกราคม 2568 ขึ้น2ค่ำเดือน3นะครับนะปีมะโรง ขึ้น2ค่ำเดือน3ปีมะโรงก็บ่งบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในอิทธิพลของปีมะโรงอยู่เลยนะครับนะก็ เป็นทีนี้มาดูกันต่อนะภาษาจีนนะฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าหยางลี่หยางก็แปลว่าอะไรหยางแปลว่าตะวันตกนะหยางแปลว่าฝรั่งสากลหยางแปลว่าสากลทั่วโลกก็ได้ลี่แปลว่าปฏิทินทั่วโลกทั่วโลกก็ว่าบอกว่าเป็นเดือน คนไทยเรียกว่ามกราคมภาษาจีนเรียกว่าอี้เย่นะครับนะแล้วก็ วันที่30นะครับวันที่30คนจีนก็จะเรียกว่าซางสือยื่อนะซางสือยื่อซางสือแปลว่า30นะยื่อแปลว่าวันที่30นั่นเองนะเลขมงคลเลขนำโชคในวันนี้ก็คือเบอร์9 6 3 4 1 8 9 6 3 4 1 8นะเป็นดาวดีดาวเด่นนะดาวโชคลาภของวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับภาษาจีนอ่านว่าซิงฉีซื่อนะซิงฉีซื่อแปลว่าวันพฤหัสบดีนะครับนะแล้วตามลงมาเป็นรูปภาพผู้ชายนะพรวนดินนะครับนะภาษาจีนเขียนว่าหนงลี่หนงแปลว่าชาวนานะหนงแปลว่าเกษตรกรเกษตรกรรมลี่แปลว่าปฏิทินนะก็เล่มที่ท่านถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าปฏิทินชาวนานั่นเองนะเรียกพูดภาษาเพราะๆเรียกว่าปฏิทินทางจันทรคตินะปฏิทินจันทรคติตอนนี้เรายังอยู่ในอิทธิพลของเดือน ของปีมะโรงอยู่เลยนะครับนะแล้วก็ยังเป็นอิทธิพลของเดือนฉลูนะทั้งปีมะโรงและเดือนฉลูจะถูกเปลี่ยนทันทีหลังจากจบวันที่3เข้าสู่วันที่4นะเข้าสู่วันที่4มกราคมไม่มีแล้วครับไม่มีปีมะโรงแล้วนะครับนะเปลี่ยนจากมะโรงเป็นมะเสงเปลี่ยนจากเดือนฉลูเป็นเดือนขานทันทีเลยนะครับนะเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนกษัตริย์นักศาสตร์นั่นเองนะครับนะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสองค่ำจีนนะวันสองค่ำจีนเขาเรียกว่าชูเออร์ยื่อนะครับนะมาดูโครงสร้างแผนภูมิสวรรค์นะครับเทียนกันตี้จือโครงสร้างแผนภูมิสวรรค์เทียนกันตี้จือในวันนี้นะครับก็จะบ่งบอกว่า เป็นวันนี้เป็นวันกุลนะครับนะวันกุลอุดอุดนะอุดอุดก็คือหมูนั่นเองวันกุลนะครับนะ วันกุลก็มาปะทะกับท่านที่เกิดปีมะเสงนะครับนะ ในช่องเนี่ยนะวันโครงสร้างแผนภูมิสวรรค์มีช่องปีนะมีช่องเดือนช่องวันนะส่วนยามนะยามเนี่ยนะยามเวลาเนี่ยในภาษาจีนในช่องเนี่ยจะเขียนกำกับเอาไว้ว่า ท่านรู้หรือเปล่าในหนึ่งชั่วยามมี2ชั่วโมงควรเลือกเป็นฤกษ์ยามที่ดีนะครับนะจะทำพิธีอะไรต่างๆควรเลือกเป็นยามต่างๆนั้นหน่อยหนึ่งนะครับนะท่านก็จะได้ดีที่สุดก็คือเลือกยามที่เป็นเขียนเอาไว้ว่าเฮงนะครับนะยามเฮง ในวันนี้นะครับก็ปรากฏว่ายามมาลงเฮงนะครับ 7 โมงเช้าจนถึง 8:59 ตามต่อด้วยยามมะเมียยามมะแม่นะครับนะแล้วก็ยามกุลนะครับนะยามกุลก็ 21 นาฬิกาจนถึง 22.59 นะซึ่งปฏิทินของซินแสอูได้เขียนเรื่องว่าเลิกไหนเป็นเลิกอะไรอะไรเขียนภาษาไทยให้เราคนไทยได้เข้าใจง่ายๆจะได้ ไม่ผิดพลาดนะครับนะวันนี้เทพเจ้าโชคลาภเสด็จมาทางทิศเหนือแท้จริงแล้วเสด็จมาตั้งแต่เมื่อคืนตอน 5 ทุ่มแล้วนะครับนะเราเสด็จมาทางทิศเหนือตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมนะ2568 23.00 น.นาฬิกาเป๊ะเลยเนี่ยเทพเจ้าโชคลาภก็เสด็จมาทางทิศเหนือทันทีเลยนะมาดูกันดาววันนี้นะโหราศาสตร์ไทยมีอยู่เพียงแค่ 27 ดาวฤกษ์นะแต่โหราศาสตร์จีนมีอยู่ 40 ดาวฤกษ์นะครับจะให้รายละเอียดแม่น ละเอียดเยอะกว่าเลยภาษาจีนนะครับนะตัวแรกตัวบนเขาเรียกว่าดาวจิ่ง นะดาวจิ่งแปลว่าอะไรครับดาวจิ่งแปลว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนะบ่อน้ำมงคลศักดิ์สิทธิ์เหมาะกับงานมงคลสมรสนะครับบวงสรวงแต่งงานประพรมเข้าบ้านใหม่ประพรมออกรถดีประพรมซื้อขายบ้านที่ดินคอนโดนะก่อสร้างเปิดน้ำเข้าบ่อน้ำดีขุดดินดีหาตาน้ำดี ทำก่อสร้างอะไรต่างๆสร้างไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าอยู่อาศัยก็ทำให้เงินทองไหลมาเทมานะแต่อย่างไรก็ตามในวันนี้ ดาวจิ่งเนี่ยบอกเอาไว้ว่าห้ามสร้างสุสานนะถ้าสร้างสุสานแล้วจะเสียของรักนะครับนะเพราะฉะนั้นวันสร้างสุสานก็ยังมีวันอื่นๆที่ดีที่เป็นมงคลกว่านี้ในปฏิทินของซินแสอูมีบอกกล่าวอย่างมากอย่างละเอียดละเอียดนะมาดูกันวันไข่นะใครไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งนะครับวันไข่ไข่ตัวนี้แปลว่าเปิดนะครับนะวันไข่นะถ้าดาวบนเป็นสีแดงแสดงว่าวันนี้เป็นวันมงคลวันนี้ยังเหมาะกับวันแต่งงานด้วยนะครับนะท่านใดที่หาเรื่องมงคลสมรสนะครับวันพฤหัสบดีที่30นะครับ มกราคมเหมาะเป็นวันที่ลั่นระฆังวิวาห์นะครับนะเหมาะกับงานพิธีแต่งงานรับตำแหน่งใหม่สร้างบ้านโอนซื้อขายบ้านที่ดินออกรถดีเข้าบ้านใหม่นะวางเตียงดีตั้งวงกบประตูแต่อย่างไรก็ตามก็เหมือนกันคือห้ามฝังศพนะสรุปแล้ววันนี้เหมาะกับการ นะเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะเมื่อกี้ที่บอกว่าแต่งงานดีดีดีลั่นระฆังวิวาห์นะแต่ บอกไว้ว่าเนื่องจากว่าวันนี้วันกุลมันมีข้อห้ามบังเอิญตรงกับวันข้อห้ามพอดีเป๊ะเลยวันข้อห้ามบอกว่าวันนี้เป็นวันกุลนะเป็นวันสุดท้ายของ12นักษัตริย์นะครับวันสุดท้ายของ12นักษัตริย์แปลว่าอะไรแปลว่านำมาเฉลยความหมายนิดนึงแปลว่าใน1สัปดาห์มีอยู่7วันนะนั่นคือแบบสากลทั่วโลกนะครับนะของไทยก็ยังมี8วันซะด้วยซ้ำนะมีวันพุธกลางวันพุธกลางคืนนะแต่ของจีนนะครับปฏิทินจีนบอกว่าใน1สัปดาห์มีอยู่12วันนักษัตริย์มีวันนี้วันชวดพรุ่งนี้วันฉลูพรุ่งนี้วันมะรืนเป็นวันวันขานต่อไปก็เป็นวันวันเถาะอะไรเนี่ย12นักษัตริย์แต่ว่า อย่างไรก็ตามมีวันที่เป็นวันสุดท้ายเลยวันโหลโหลเลยนะก็คือวันกุลนะครับนะคนจีนนะครับถ้าอยากรู้ลึกต่างๆเนี่ยเขาจะไม่เลือกวันกุลนะมาเป็นวันแต่งงานนะครับนะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องเป็นใหญ่ในงานพิธีแต่ว่าวันกุลมาบดบังอิทธิพลความเด่นความดีของความงามของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับนะเพราะฉะนั้น ในวันนี้เขาทำมงคลงานมงคลจัดได้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวคือไม่แต่งงานในวันกุลนะครับนะ มาต่อกันดูข้างล่างเลยนะศาสตร์พยากรณ์ทุกๆรอบ12วันที่ตรงกับวันกุลเป็นวันล่างสุดอันดับสุดท้ายบรรดาซินแสดวงจีนจะไม่ออกฤกษ์วันมงคลให้นะแม้ว่าวันนั้นเป็นดาวฤกษ์และวันการทำการที่เป็นสีแดงมงคลนั่นเองนะครับนะก็เป็นเรื่องราวนะครับนะเป็นเรื่องราวที่ว่า สาระดีๆซ่อนเอาไว้นะอยู่ในกระดาษแผ่นนี้นะในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนะบางวันก็จะเป็นเรื่องราวของโงเ่เฮงบางวันก็จะเป็นเรื่องราวของฮวงจุ้ยนะบางวันก็จะเป็นอธิบายเรื่องศาสตร์ดวงจีนนะแล้วก็อย่างวันนี้ก็เป็นการอธิบายว่าเอ๊ะวันนี้วันกุลนะหมอแต่งงานอะไรอะไรก็ดีเนี่ยแต่ว่าใช่ดาวฤกษ์มันดีดีนะครับนะแต่บังเอิญอย่างเดียวเป็นวันกุลนะครับนะวันกุลแปลว่าวันหมูนะ วันหมูก็เป็นวันชั่ววันกุลนะเป็นวันอันดับสุดท้ายโลสุดแล้วนะโลสุดเพราะฉะนั้นโลสุดอ่ะก็เรียกว่าเหมือนกันว่า เจ้าบ่าวเจ้าสาวคำว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะในวันพิธีมงคลสมรสลั่นระฆังวิวาห์เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องเด่น ต้องเป็นใหญ่ นะเป็นใหญ่สุดในงานก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพราะฉะนั้นเขาไม่จัดงานในวันโหลโลนะจัดวันที่มันดีนะแล้วก็ไม่ใช่เป็นวันกุลแค่นั้นเองนะครับนะเขาไม่เอาวันกุลนะครับนะก็เป็นเนื้อหาสาระอะไรต่างๆเหล่านี้นะ มานำมามอบให้กับเพื่อนๆได้รับทราบนะครับนะหากเพื่อนๆอยากจะ ดูดวงจีนนะครับนะช่วงนี้ช่วงต้นปีอยากจะดูดวงจีนอะไรเงี้ยชงแล้วเป็นไงชงแล้วเฮงไหมชงแล้วแย่ไหมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นี่เลยครับโทรมาได้ที่เบอร์นี้ 089 340 3857 089 340 3857 ID Line ก็ w.master ตอนนี้ดูดวงจีนถูกมากๆเลยนะ600 บาทคุ้มค่าจริงๆมีอัดคลิปเสียงให้กับท่านด้วยนะครับนะแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งรับหาฤกษ์มงคลสมรสหาฤกษ์แต่งงานหาฤกษ์วันผ่าคลอดร่ำรวยรับดูฮวงจุ้ยทั่วราชอาณาจักรนะครับนะก็สนใจปรารถนาอยากจะสั่งซื้อปฏิทินนะตอนนี้ยังมีเหลืออยู่นะราคาเล่มละ250 บาทนะครับนะราคา2เล่มละ250 บาทนะครับอัดแน่นด้วยสาระเล่มใหญ่ๆนะครับเล่มใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับนะก็เหมาะอย่างยิ่งนะเป็นไว้อยู่ในบ้านของท่านนะครับนะลืมบอกไปทุกทีเลยนะครับนะ หลังสุดนะท้ายสุดของปฏิทินนั้นเนี่ยนะครับนะก็จะมีเรื่องราวที่ว่า มีภาคคำพยากรณ์นะครับนะ ภาคคำพยากรณ์ดวงชะตาไม่ว่า ตัวของท่านบุคคลในบ้านของท่านนะเกิดปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอคุณนะในนี้ก็มีคำอธิบายว่าปีดวงชะตาเนี่ยนะในปีพ.ศ. 2568 ดีหรือไม่ดีนะในนี้มีอธิบายให้อย่างละเอียดละเอียดนะครับนะแล้วว่าได้ปฏิทินด้วยได้คำพยากรณ์ด้วยอยู่ใน One Stop Service นะอยู่ในเล่มเดียวจบในเล่มเดียวเลยนะครับนะแล้วยังแถมเรื่องโงเห้ง นะโงเห้ง100 ข้อฮวงจุ้ย140 ข้อเรื่องราวประวัติเทพเจ้าจีนอ่านแล้วสนุกมากวางไม่ลงนะครับนะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 17.00 น.นะครับนะก็จะเป็นการอธิบายของวันศุกร์ที่ 31 มกราคมนะพบกันใหม่ครับขอบคุณครับใจเจียน